ครับพร้อมแล้วนะ หยุดสดฮะ โอเคนะครับถือว่ารอดก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทางช่องแปดด้วยนะครับอยู่กับผมช่างปอนเหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากติดต่อก็ ทางไลน์นะหรือทาง Facebook ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้นะฮะ นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้ ยิงทรายนะครับยิงทรายเครื่อง125นะครับ แล้วก็ได้ยกขึ้นโครงโอเพ่นที่เรียบร้อยนะครับผลปรากฏว่ามีปัญหานะฮะ มีปัญหายังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ไงนี่ไง เป็นไงครับเป็นไงนะครับจากวันนี้เอามาดูกันนะครับว่ามีปัญหายังไงนะครับนี่ ก็คือ ล้อตามหัวเครื่องครับโอ้โห เซ็งเลยนะครับเมื่อวานนี้ ปวดหัวเลยนะทำไงดีครับจากวันนี้ แก้สิครับรออะไรนะครับวิธีแก้ของก็คือจะ ตัดตรงนี้งัดขึ้นอีกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับโอ้โหกะว่าจะได้ขี่ไม่ได้ขี่ซ้ำนะฮะเดี๋ยวไปแก้กันครับไป ว้าวไม่ชนแล้วนะตัวนี้นี่ เหลือนิดพอดีเลย ทรงกำลังได้นะ นี่ครับตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปเชื่อมกันนะครับไป เอาละครับหลังจากที่ได้อย่างไรครับนี่โอ้โหใส่แมสกันละนาวนะครับจังหวะนี้ <coughs> ป้องกันโควิดด้วยนะฮะหลังจากที่ได้แก้ไขนะครับมาดูกันครับนี่ตรงนี้เห็นไหม นี่มันก็จะไม่ แล้วครับไม่โดนเครื่องแล้วนะฮะ นี่ครับแก้ไขตรงนี้นะครับแล้วก็ดัดขึ้นนะฮะ เอามาดูทรงรถนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะทางหน้าทางหลังก็น่าจะพอดีแล้วมั้งเนาะ ทดลองกันฮะนี่เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเอาไปทางครับไม่ได้เอาไปนานนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็ยังไม่ได้ไล่พวกชุดไฟอะไรนะครับ อาจจะยังขี่ไม่ได้นะฮะนี่ ถ้าเหลือก็เหลือแค่ไล่ชุดไฟแล้วก็ใส่สเตอร์แล้วก็ บิดจำแกนเลยครับนี่มาดูกันครับ เป็นไงครับเหมือนเดิมหรือเปล่าครับทรง ไม่เท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับนี่ก็มาดูกันครับนี่เป็นแล้วครับ ช่างฟิล์มเป็นดุมย่อครับนี่ก็จะ เห็นแล้วนะครับนี่หลังจากที่ได้งงมาตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าดุมย่ออยู่ไหนนะครับ เอามารีวิวก่อนครับว่าเป็นยังไงครับดุมย่อของเราบนโปรเจกต์นี้ก็ถือว่าลงทุนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็เพื่อความสมจริงสมไรด้วยนะครับก็ได้จัดมาแล้วก็อยากได้ด้วยเหมือนกันครับดุมย่ออะไรพวกนี้ <coughs> ถ้าไม่ใส่แล้วก็อาจจะไปใส่125นะครับนี่ซื้อมาในราคา 1,400 บาทนะครับ อันนี้ผมซื้อช่วง12 12นะครับช่วงปีใหม่นี่แหละ Lazada เขาลดราคานะครับจาก 1,700 นะฮะลดลงมาเหลือ 1,400 นะครับก็ได้จัดมาเลยนะครับเนี่ยเอามาดูครับว่าได้อะไรบ้างนะครับสิ่งที่ได้มาใกล้ๆสิโอ้ยก็จะไปเห็นหรืออย่างไรครับตากล้องโอ้ยมาดูกันครับมีอะไรครับนี่อันแรก แล้วก็เป็นดุมย่อนะครับไม่มีสำนักนะคนขายก็ได้กำไรนะ <laughs> ส่วนคนซื้อก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้ครับต่อมาก็เป็นซี่ลวดนะครับ คือเอาง่ายๆก็คือพร้อมใส่เลยครับสุดล้อตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นอะไรครับนี่ ขอบล้อนะครับหรือโลนะครับเป็นของบันไซนะครับนี่ และต่อมาก็จะเป็นยางนอกยางในนี่ได้มาเลยนะครับแล้วก็ได้ลูกปืนนะครับสองข้างแล้วก็ บูทกลางนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับดุมย่อราคา 1,400 บาทนะครับส่วนสเตอร์นะครับก็ได้ซื้อมาแยกนะครับเป็นของอะไรไม่รู้ครับดูเห็นไหม เห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับ
อันนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็100 กว่าบาทนะครับสำหรับสเตอร์ครับนี่ก็ใส่น็อตเรียบร้อยนะเป็นสเตอร์32 ฟัน นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดล้อดุมย่อในราคา 1,400 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวเชียวครับก็เอาง่ายๆก็คือพร้อมใส่เลยครับเอามาก็ใส่สเตอร์แล้วก็ใส่ รถเลยนะครับ ส่วนยางนี่ผม อาจจะเปลี่ยนนะยางเห็นไหม ยางนี่อาจจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่าแก้มมันจะเตี้ยกว่าครับตัวนี้แก้มมันสูงครับแต่ว่าหน้ายางมัน เล็กนะครับดูเห็นไหมมาเปรียบเทียบเลยครับนี่ ตัวนี้ หน้ายางจะใหญ่นะครับแต่ว่าแก้ม มันจะเตี้ยนะครับแต่ตัวนี้ หน้ายางจะเล็กนะครับแต่ว่า แก้มมันจะสูงนะครับ เพื่ออะไรครับ <laughs> เพื่อความสวยป่ะ
ครับเพื่อความสวย
<laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนยางก่อนนะครับแล้วก็มาใส่รถกันนะครับว่าแล้วก็มาดูทรงนะครับซูเปอร์โอเพ่นของเรา จะเป็นอย่างไรนะครับกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนอู้ยังไม่ใช่นะก็พูดกันไปนะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับไปอ้อมมานะครับแล้วก็จะมาลงที่ลูกลอยนะครับ แต่ตัวนี้จะลองทำดูนะครับจะลอง ทำใส่คันเร่งย่นนะครับนี่ จะโยงมาถึงนี่แล้วก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับสายคันเร่งย่นนะครับ เป็นอย่างไรครับหลังจากที่ได้ตัด <coughs> สายคันเร่งมาแล้วครับนี่เป็นไง นี่นะครับผมจะทำสายคันเร่งย่นนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมสายก็ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการบัดกรีนะครับก็ได้ซื้ออันนี้มานะครับ ทีแรกครับได้ซื้อตัวนี้มาครับนี่เห็นไหม
ครับ
เอ้ยได้ซื้อตัวนี้มาครับเป็นพอไปดูข่าวฉายเอ๊ะทำไมมันไม่มีแท่งขึ้นมานะครับพอเปิดไปเปิดมาเปิดไปดูช่องนึงบอกว่าเป็น ปืนยิงกาว <laughs> โอ้โหโคตรเซ็งครับ20 บาทผมก็ว่าอายุทำไมถูกจังนะครับเอาเป็นว่าซื้อมาผิดนะครับแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มาครับนี่ของแท้เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผมนี่อันนี้เป็นเรียกว่าหัวแรงนะครับ นะครับราคาที่ซื้อมาก็ประมาณ120 บาทนะครับนี่สำหรับตัวนี้นี่ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ว่าอยู่ซื้อมาที่แรกมันไม่มีอันนี้นะครับ อันนั้นเราก็จะมาใช้ครั้งแรกนะครับก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับนี่ปกติก็ให้ช่างต้นนะครับ เป็นคนทำให้นะครับโอ้โหก็ไปดูเขารีวิวมานะครับขั้นแรกก็คือเอาสายทองแดงมาก่อนนะครับนี่นะครับหาจากสายไฟก็ได้นะฮะเห็นไหม นี่สายแตะกูเพื่ออะไรเขาบอกว่าให้มัน ติดนะครับแล้วก็ให้มันไหล มันตะกัวมันจะไหลไปเองเขาบอกนะครับใครไม่เคยทำก็ไปดูได้ครับอันนี้ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเอามาม้วนใส่ตรงที่จะ ตรงที่จะบัดกรีนะครับเห็นไหม นี่ครับจะทำกันม้วนอย่างนี้เลย ก็ไม่รู้นะครับว่าจะถูกหรือเปล่า นะครับหลังจากที่ได้ ม้วนสายทองแดงใส่ตรงสายคันเร่งนะครับ อย่างไรครับนี่ วิธีก็คือมันจะมีน้ำยาด้วยนะครับไม่รู้เรียกว่าอะไร ไม่รู้ร้อนหรือยังนะครับนี่ เอาครับมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่าฮะ เอาละครับหลังจากที่ได้บัตรกรีนะครับมาดูผลงานครับค้ำไปเลยเห็นไหม นี่ครับนี่เป็นไงครับครั้งแรกนะครับเนี่ย ก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวจะไปใส่รถกันนะครับเห็นไหม นี่ นะครับเดี๋ยวจะไปใส่รถกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไป เอาละครับจังหวะนี้เป็นยังไงครับมาดูกันนะครับหลังจากที่ได้ทำอะไรไปเรียบร้อยนะครับส่วนคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ ขี่นะครับเพราะว่ายังเหลือชุดไฟยังไม่ได้ไล่นะครับแล้วก็ถังน้ำมันที่ยังไม่ได้ไล่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่คลิปนี้ไม่ได้ขี่ให้ดูนะครับเอามาดูกันครับคลิปนี้โอ้โห เข้ามาครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะมา คิดเห็นอย่างไรครับกับรถคันนี้นะครับ <laughs> ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผม อธิบายแป๊บหนึ่งนะครับเป็นครับดุมย่อเนี่ยเห็นไหมครับใส่แล้ว yes โอ้วันนี้ก็อาจจะค่ำแล้วนะครับ ก็เสียดายนะครับอาจจะไม่ได้ขี่นะครับคลิปหน้านะครับได้ขี่แน่นอน <laughs> คลิปนี้ก็ใส่ดุมย่อครับแล้วก็ ทำสายคันเร่งใหม่ครับนี่เป็นไงครับนี่นะครับเป็นสายคันเร่งยนต์ครับลองบิดจักหน่อยครับ yes เอาบิด ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ สำหรับคลิปนี้เสียดายแล้วครับไม่ได้ขี่ให้ดูนะครับขึ้นสักหน่อยครับขึ้น
นี่
ยังไม่ได้ยึดครับอันนี้ก็ครับเหลือเบาะด้วยนะครับเบาะนี่ไม่น่าจะยากนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
โอ้ยยังมีหนัง
บ้ากันไปใหญ่แล้วครับเครื่องนี้ก็จะทำ ลูกเดิมนี่แหละดีแล้วนะครับ ผมก็อาจ อนาคตก็อาจจะหาซื้อเครื่อง125มาทำนะครับถ้าอยากให้ทำ66ชัก5นะครับก็คอมเมนต์มาอยู่เห็นอยู่นะครับ ก็อ่านอยู่นะครับคอมเมนต์ ก็อยากจะฝากนะครับใครที่มีเครื่อง125นะครับอยากจะขายนะครับก็ทักมาทางก็ทักเฟซหาผมนะครับงบประมาณ 2-3 พัน <laughs> เกินนั้นไม่ไหวนะครับขอย้ำนะครับถ้าใครมีเครื่อง125นะครับถ้า แต่จะขายนะครับ ก็ทักมานะครับที่ Facebook นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ งบก็ 2-3 พันนี่แหละนะครับ เครื่องก็ สภาพก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ทักมาได้นะครับอ่ะอย่างไรครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสียดายครับไม่ได้ ขับให้ดูนะครับ ลาไปก่อนครับวันนี้กดไลค์แชร์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณท่านผู้ชมนะที่รับชมนะครับคลิปก็อาจจะไม่สนุกนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับไป อย่าลืมนะครับเครื่อง125